ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่ 12 ท่านหมอกู้ ท่านไม่ได้ตรวจผิดพลาดใช่ไหมขอรับ ไม่มีอาการสาหัสหรือ แล้วบาดแผลบนศีรษะของเอ๋อหลินล่ะ เขายังหมดสติอยู่เลยก่อนท่านจะมาถึง ก่อนสมาชิกตระกูลหลิวจะพูดอะไร คนนอกคนหนึ่งที่กำลังล้อมดูอยู่ก็ถามขึ้น สีหน้าแปลกใจ ไม่เพียงคนผู้นั้น สมาชิกตระกูลหลิวก็ยังแปลกใจ ยกเว้นหมอกู้และเด็กหญิงวัย2 ขวบเท่านั้น ที่ไม่ได้แปลกใจแต่อย่างไร ส่วนหลิวเอ๋อหลินเองเมื่อตื่นขึ้นมาก็ดูมีเรี่ยวแรง และยังบอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เมื่อหลิวเอ๋อหลินได้ยินหมอกู้บอกเขาว่าเขาไม่เป็นอะไร ตัวเขาเองก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าใด หมอกู้ตอนนี้เหลือไปมองสีหน้าของสมาชิกตระกูลหลิวและชาวบ้านที่มาล้อมดูอยู่ ฝีมือการรักษาของข้าอาจไม่ได้สูงส่งนัก แต่ข้าไม่เคยวินิจฉัยผิดพลาด ข้ายังอยากให้เจ้าไปหาหมอที่โรงหมอในตำบลตรวจอีกที ถ้าเจ้ายังรู้สึกว่าการวินิจฉัยของข้ายังเป็นที่น่าสงสัย เจ้าก็ไปขอให้หมออีกคนตรวจให้ได้ ไม่ ไม่ ข้าล้อเล่นน่ะ ทำไมพวกเราจะไม่เชื่อถือท่านหมอกู้ พวกเราเพียงแต่ประหลาดใจเท่านั้น ประหลาดใจเกินไปแล้ว ประหลาดใจไม่ได้อย่างนั้นหรือ แต่นี่ถือเป็นข่าวดี หลิวเอ๋อหลินคิดว่าเขาถูกคนใช้จอบขุดดินตีที่ศีรษะอย่างแรง ต่อให้เขารอดชีวิตมาได้ ก็ต้องเจ็บปวดไม่น้อย แล้วหมอกู้วินิจฉัยว่าเขาไม่มีอาการสาหัสได้อย่างไร ท่านหมอกู้ขมวดคิ้ว พวกเจ้าให้เขาทานยาอะไรก่อนที่ข้าจะมาหรือ หมอกู้นั้นยิ่งพิเคราะห์ก็ยิ่งฉงน เขาได้ตรวจดูบาดแผลที่ศีรษะของหลิวเอ๋อหลิน ก็รู้ว่าเขาเสียเลือดไปมาก แล้วยังไม่ได้สติก่อนเขาจะมาตรวจ แล้วหลิวเอ๋อหลินจะมีชีพจรที่มั่นคง และมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาได้อย่างไร นี่มันยอดเยี่ยมเกินไปแล้ว ข้าไม่ได้ให้ยาอะไร ข้าเพียงให้เขาดื่มน้ำแก้วหนึ่งเท่านั้น หรือน้ำที่บุตรสาวของข้าเทให้ จะเป็นน้ำวิเศษ น้ำวิเศษอะไรกัน ท่านหมอหูก็บอกว่าเด็กหญิงผู้นี้มีบุญ จะส่งเสริมครอบครัว ในความคิดของข้า เด็กหญิงคงจะให้พรอาของเขาต่างหาก ฮ่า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  ชาวบ้านยังมีมุกตลกมาให้ขำขันกัน แต่หลิวอี้เฉิงได้ยินก็ยังมีสีหน้าเรียบเฉย อย่างน้อยก็เป็นความคิดที่ดี ใช้เรื่องการให้พรมาปิดบังความจริง วิธีนี้นางสามารถทำเพื่อตระกูลหลิวได้ง่ายขึ้น หลิวเอ๋อหลินหันไปมองหลิวอี้เฉิงที่ยืนอยู่ข้างแคร่ ผู้คนมากมายยืนล้อมแคร่ไม้ไผ่ ศีรษะเล็กแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็น หลิวเอ๋อหลินรู้สึกดีใจยื่นมือไปลูบศีรษะเล็กนั้น ถ้าอย่างนั้น อารองจะรับพรของเจ้าเอาไว้ ให้อาหายดีแล้วอาจะพาเจ้าไปตกปลา มือใหญ่ของหลิวเอ๋อหลินทำให้ผมนุ่มสลวยของนางพันกันจนกลายเป็นรังนก หลิวอี้เฉิงเงยหน้า อวบอิ่มแก้มสีชมพูขึ้นมองท่านอารองของนาง ยิ้มให้เขา ชอบ ข้า ตกปลา ได้ อารองจะพาเจ้าไปตกปลา หลิวเอ๋อหลินตอบเป่าเป้ย พลางคิดว่าทำไมเป่าเป้ยถึงไม่เป็นบุตรสาวของเขานะ จะดีขนาดไหนถ้าเขามีบุตรสาวที่มีนิสัยสุขุมและนุ่มนวล หลิวต้าหลินรู้สึกได้ถึงความคิดของน้องชาย รีบปัดมือของเขาออกเบาๆ แล้วรวบตัวเป่าเป้ยกลับมากอดไว้แนบอก แววตาเผยความระแวดระวังออกมา หลิวเอ๋อหลิน นี่เขาทำอะไรลงไปอย่างนั้นหรือ หมอกู้จ่ายยาให้หลิวเอ๋อหลิน และรับเงินรักษาจากฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว นางก็เดินมาส่งหมอกู้ที่หน้าประตู หันหลังกลับไปแล้วก็ยังเห็นสตรีเพื่อนบ้านหลายคนยืนออกันอยู่ในสวนหย่อมของนาง ยังไม่ยอมกลับบ้านของตนเอง เป็นอย่างไร ยังชมกันไม่พอใจอีกหรือ พวกเจ้าก็เห็นแล้วว่าหลานสาวของข้าเป็นดาวอับโชค หรือเป็นดาวนำโชคกันแน่ ยังไม่รีบออกไปจากบ้านของข้าอีก อย่าให้ข้าต้องใช้ไม้กวาดไล่พวกเจ้าออกไปนะ สตรีหลายคนกุลีกุจอแย่งกันออกจากบ้านไป ภายในห้องโถง ยังเต็มไปด้วยชาวบ้านที่เข้ามาเยี่ยมหลิวเอ๋อหลิน ถ้านางขืนไล่พวกเขาเหมือนไล่สตรีพวกนั้นออกไปจากบ้าน หน้าแก่ๆของพวกเขา สามีภรรยาจะเอาไปไว้ที่ไหน อย่างไรก็ตามสตรีพวกนั้นเดินออกมาจากบ้านตระกูลหลิวได้สักระยะหนึ่ง ก็ไม่ได้แยกย้ายกันไปเสียทีเดียว พวกนางยังจับกลุ่มพูดคุยกันอยู่ข้างถนน กระซิบกระซาบว่า เป็นเรื่องน่าแปลกจริงๆ เจ้าว่า หลานสาวของตระกูลหลิวนั้นนำโชคมาให้พวกเขาจริงๆหรือ เป็นเรื่องที่พูดยากอยู่ แม้กระทั่งท่านหมอหูในตำบลก็ยังชื่นชมว่านางเป็นเด็กมีบุญ แล้วยังว่าว่านาง จะทำ เรื่องส่งเสริมให้คนในครอบครัวได้ ท่านหมอหู ใครๆก็รู้ว่าเป็นคนหูตากว้างไกล ผ่านโลกมามาก บางทีเรื่องนี้อาจเป็นความจริง ข้ารู้สึกเช่นนั้น ครอบครัวตระกูลหลิวทั้งผู้เฒ่าหลิวและบุตรชายล้วนมาบาดเจ็บ แต่สุดท้ายเรื่องเลวร้ายก็กลับกลายเป็นเรื่องดี ไม่ใช่หรือ พวกเรายังไม่รู้เรื่องของฮูหยินผู้เฒ่าหลิวอีกมาก วันนี้ได้มาเห็น หลิวเอ๋อหลินฟื้นขึ้นมาด้วยตนเองก่อนหมอกู้จะมาถึง เพียงเพราะเขาดื่มน้ำแก้วเดียวเท่านั้น ใช่ สวรรค์ เรื่องนี้ยิ่งพูดก็ยิ่งแปลก ข้าชักกลัวขึ้นมาแล้วสิ ไม่ว่านางจะนำโชคหรือเป็นดาวอับโชค พวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ พวกนางได้แต่มองหน้ากัน แล้วแยกย้ายกันไป กลางดึกคืนเดียวกัน ได้ยินหัวหน้าหมู่บ้านมาถึงตระกูลหลิวเพื่อมาดูอาการของหลิวเอ๋อหลิน แต่ร่างกายของหลิวอี้เฉิงไม่อาจฝืนได้อีก นางจึงล้มตัวลงนอน เรื่องราวหลังจากนั้นนางก็ไม่อาจรู้ได้ ตอนเช้าหลิวอี้เฉิงตื่นขึ้นมา ทันเวลาบิดาและมารดาของนางกำลังจะออกไปไร่ สองมือน้อยของหลิวอี้เฉิงจับขากางเกงของบิดาเอาไว้ ใบหน้าเล็กก็เงยขึ้น ท่านพ่อ ข้า ไป ไม่ได้ ไม่ได้ บิดาของนางพยายามแกะมือเล็กนั้นออกจากขากางเกงของเขาพลางบอกว่า งานที่ไร่สกปรก ทั้งเหนื่อย พ่อไม่อาจดูแลเจ้าได้หรอก ว่าแล้วหลิวต้าหลิน ก็ขยิบตาให้เฉินซิ่วหลาน มาพาบุตรสาวออกไป ลูกเป็นเด็กดีนะ พ่อจะกลับมาอยู่กับเจ้าให้เร็วที่สุด ใช่ ลูกต้องเชื่อฟังท่านพ่อ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แสงแดดจะทำให้หน้าของลูกดำนะ เฉินซิ่วหลานก้มลงบอกหลิวอี้เฉิงที่ยังไม่ยอมปล่อยขากางเกงบิดา ฮูหยินผู้เฒ่ากำลังวุ่นวายอยู่ในครัวก็เดินออกมา หลานย่าเป็นเด็กดีอยู่บ้านกับย่านะ ถ้าเจ้าอยากออกไปเล่น รอให้ย่าเสร็จงานตรงนี้ก่อนแล้วย่าจะพาเจ้าออกไป อย่าตามพ่อแม่ของเจ้าไปเลย ข้าอยากไป ดวงตากลมโตราวลูกกวางน้อยกระพริบตาปริบๆ เงยหน้ามองผู้ใหญ่ทีละคน หน้าตาน่าสงสารนัก หลิวต้าหลินรีบเบือนหน้าไปทางอื่น เขาไม่กล้ามองหน้าบุตรสาวด้วยกลัวว่าตนเองจะใจอ่อน ท่านพ่อ ท่านย่า ท่านแม่ ให้ข้าไป คราวนี้บุตรสาวไม่ได้จับขากางเกงของบิดา แต่นางกอดขาของบิดาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ท่านพ่อ ข้าให้พร ต้นข้าว ดี คนแรกที่กลับกลายเป็นคนไม่มีเหตุผล เฉินซิ่วหลานเหลือบมองสามีของนาง นางกำลังนั่งยองข้างๆกายบุตรสาว ข้างหูก็ได้ยินนางเรียก ท่านแม่ เจ้าพานางไปด้วย เป็นหลานเป็นเด็กดีนางคงไม่ซุกซน ฮูหยินผู้เฒ่าหลงรักเป่าเป้ยไม่แพ้กัน ว่าแล้วก็ยกยิ้มที่มุมปาก มา มา หลานปู่ ปู่จะพาเจ้าไปเอง ผู้เฒ่าหลิวเปลี่ยนเสื้อผ้าคล้ายตั้งใจจะออกไปที่ไร่ เดินออกมาสมทบ พูดเสียงดังกว่าใคร ท่านพ่อ ท่านไปไม่ได้นะขอรับ ท่านยังไม่หายดี หลิวต้าหลินพูดได้เพียงครึ่งประโยคก็ถูกบิดาถลึงตากลับมา ทำไมข้าจะไปไม่ได้ ข้าจะไม่รู้ร่างกายของตนเองได้อย่างไร ไม่ต้องพูดมาก มา ปู่จะพาเจ้าไปเที่ยวเล่น นี่พี่ใหญ่ข้าจะไปด้วย หลิวเอ๋อหลินเดินตามมาอีกคน ศีรษะของข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ออกไปทำงานเล็กน้อย แล้วข้าจะกลับมาพักให้เร็ว ไปกันเถอะ ศีรษะของหลิวเอ๋อหลินยังมีผ้าพันแผลสีขาวพันเอาไว้ เขาเดินออกมาจากห้องด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง ฮูหยินผู้เฒ่ามองพวกเขาสองพ่อลูก แล้วก็ยิ่งรู้สึกปวดศีรษะ แต่ละคนไม่ได้ทำให้นางวางใจลงได้